จะคือผู้
คือหวย คือหวยคุณยาย
嗯，
<laughs> คุณยายคือใครคะ แม่แม่นบอกแม่ลูกสาวอยู่บ่ แม่ลูกสาวคุณยายแน่
这啥？
แม่อยู่บ่
แม่นแล้ว
ชื่อเพียงชื่อเพียงลูกสาว ชื่อเพียงลูกสาวคุณยายนะ
ปฏิ
ฮะ
正常。
ลูกสาวคุณยายชื่ออะไรคะ คุณยายบอกหน่อยว่าลูกสาวชื่ออะไรคะ คุณยาย เอาหัวเราะทำไม คุณยายก็บอกสิลูกสาวชื่ออะไร ใช่ลูกสาวโกกไหม ฮะ
เห็นได้เรายิ้มมาใส่
เห็นแน่เรายิ้มฮะ บอก เรายิ้มใช่บอก
王的开始，
ฮะ
อามาใน
就这一个
เอามาเพียง
ห้องเต็กแล้ว
เอามาเพียง
ว่าเพิ่นบ่ย้ายเอาไปลงกระทง
เอาถามว่าลูกสาวแม่ลูกสาวโกกอยู่บ่
他在他们。
ฮะ แม่ลูกสาวคุณยายอยู่บ่คะ คุณยายคุณยายชื่ออะไรคะ คุณยายชื่ออะไรคะ คุณยายขา คุณยายชื่ออะไรคะ คุณยาย คุณยายชื่อป่าพาหรือเปล่า คุณยายชื่อป่าพาไหมคะ
一起呀，
บ่ย้ายเอาไป
我们要啥？
ไม่ไม่ได้ถามมานาน คุณยายชื่อชื่อประภาไหมใช่คุณยายชื่อหญิงเล็กไหมคะ คุณยายเป็นหญิงเล็กเป็นลูกสาวสุดท้องไหมคะ นางสิบสองใช่ไหม
我哟，
คุณยายจะแสนสวยเป็นหญิงเล็กนะคะ
我红飞，
เป็นลูกสาวคนที่สิบสองของคุณแม่ต่อนนะคะ ตำนานนางสิบสองมีจริงนะคะ ทุกคน
关我。
อ่า แล้วคุณยาย คุณยายต่อนก็เลี้ยงลูกโตทุกคนนะคะ นางสิบสองนี่คือคนที่สิบสองค่ะ หญิงประภา
เป็นไปเลย
หญิงประภาชีระไลเป็นลูกคนที่สิบสองของนางต่อน <laughs> ยายทวดต่อนนะอันนี้ทวดจะ
ไป 分头当个那个白等。
<laughs> ทวดจะของหลานๆ
เรายังมีตีแดงนี่เลย
<laughs> เอ่ออายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะ แต่ว่า
那当然要
จำอะไรไม่ได้แล้ว
要么什么
<laughs> เหมือนคลับคล้ายคลับคาจะจำได้ แต่พอถามเขาจริงๆก็ตอบไม่ได้
หัว
อ่าโอเค bye bye ก่อน bye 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 ยังไงอ่ะจำ bye bye ยกมือขึ้น
เยอะเหนีย
bye bye ก่อน bye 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 bye. <laughs>